สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พาทุกคนไปอยู่ที่ตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ เป็นที่ดินโฉนดผืนเล็กๆนะครับ ประมาณสัก 3 ไร่กว่านะฮะเป็นที่ดินที่ติดถนนลาดยางใจกลางชุมชนไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงนะฮะ ที่ดินของเรานั้นสภาพแวดล้อมดีนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะฮะเหมาะปลูกบ้านสวนนะครับ ใครที่มีน้องหมาน้องแมวอยากมีพื้นที่ส่วนตัวปลูกบ้านสวนนะครับ แปลงนี้แนะนำเลยครับโฉนดครุฑแดงโฉนดนส4จ3ไร่กว่าวันนี้นะครับ เราขายยกแปลงนะฮะนะ3,800,000 บาทครับ ราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้ ถ้าทุกคนสนใจครับ 0991463979 เล่นที่ดิน Channel